บ้านดุงนี่ถือเลขนำปู่หมด
บ้านดุงเขาเจ้าจักเบิดละ
ค่ะ
รู้จักแล้วก็ถือนำปู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยถือ
เออทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเขาเจ้ามาเรื่อยดิ แล้วพอ ไปอยู่ทางภูเขาคุ้ยดู ไปอยู่แต่พุ่นสบายแต่กี้
อืม
บัดนี้แนวทางวันที่1ตุลาตุลาสัน1ธันวาเนี่ย ปูได้แบบใดจัดแนวทางปู
เอาเด้อเด้อเอาให้เราเบิ่งนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ว่าปู่
กิตติศักดิ์ปู่นี่บ่ธรรมดา
บอกเลขแม่นได้ยินกิตติศัพท์ว่าบอกเลขแม่นจนเจ้ามือเจ๊งจน
เออ
สั่งเก็บ
ตะกี้มันก็แม่นอยู่บาดเขาจะมาบอกให้เศร้าเขาซาก M16 ใส่กัน เลยเศร้าลืมหมดคาถาแล้ว
อ๋อคาถาบอกเลขแม่นน่ะ
โยมเอ้ย เออ
เขามาคู
โอ้ยมันซากใส่เลยนี่บ่คูนี่มันขึ้นนกพร้อมพุ่น
บ่ค่ะ
เออเจ้าของก็ ซากเสียใส่เลยเอาเลยมึงมักมองได้วะ
อืม
เขาก็บ่ยิงจบเจีย
ค่ะ
ปืนหลุดมือ
เขาว่าจังไดบาดนี่ปู่
ปืนหลุดมือเอานี่ผ้าขาวสุดนี่วะ มึงเอาไปศึกษาว่าซั่นบาดนี้มันให้เลขนี่บาดนี้ นุ่งขาวห่มขาวมันให้เลข
ผู้นั้น
ว่าข่อยได้ยินข่าวก็ขับรถไปจืดรถแล้ว
บอกถูกจักงวดละปู่
หลายงวดอยู่
แถวบ้านดุง
มันก็เลยย้ายบ้านไปจักไปอยู่ไสบ้าน
ค่ะ
คือตะกี้ปู่อยู่บ้านดุงแม่นบ่ค่ะ
อยู่บ้านดุง
ก็คือแถวบ้านดุงนี่ถือเลขนำปู่หมด
บ้านดุงเขาเจ้าจักเบิดละ
ค่ะ
รู้จักแล้วก็ถือนำปู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยถือ
เออทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเขาเจ้ามาเรื่อยดิ แล้วพอ ไปอยู่ทางภูเขาคุ้ยดู ไปอยู่แต่พุ่นสบายแต่กี้
บัดนี้แนวทางวันที่1ตุลาตุลาสัน1ธันวาเนี่ย ปูได้แบบใดจัดแนวทางปู
เอาเด้อเด้อเอาให้เราเบิ่งนั่นเปิดเลย
ฝันบ่ปู่เพิ่นมาใหม่สอนสู่เพิ่นฟังแม่จ้า
เป็น เลขที่ใดๆมาที่ว่าถือแม่นๆนี่ค่ะเป็นเลขคำนวณเลขฝันหรือว่าเลข
เลข
เลขได้มาจาก
นั่ง
นิมิต
เลขนิมิต
นิมิต
เออนิมิตบุว่านี่ได้33
อุ้ยเมื่อวานนี่มันก็ไปข้ามโค้งไปแล้วตอนจับปู
นั่นมันขามโค้งแล้วยังว่านี่ล่ะ
อืม
แม่นดิไปว่าไปโขงก่อนแล้ว
ค่ะ
มันคือไปแต่ทางพุ่นแต่สะดอกมันคือยังบ่
ค่ะ
อืม
นานว่าซั่นล่ะไปบิณฑบาตเลยให้ ปู่เราเว้า
ค่ะ
เราบอกเขา เทิงข่อยย้านว่าเพิ่นเว้าให้ข่อยปาด กายตากายตาน่ะ
ค่ะ
ข่อยบ่อยากบอก แต่ว่าคันปากปานหยังอยากบอก
ขั้นปากอยากบอกเลยครับปู่
ตอนที่ออกบิณฑบาตแก้ความฝันให้เพิ่นฟังเลยแล้ว
ค่ะ
ฝันว่าจั่งใดก็ค่ะปู่นิมิตว่าจั่งใดจ้ะ
ฝันว่าเขาเจ้าถามอายุกัน เดี๋ยว33ข่อยน้อยว่าซั่น แล้วท่านได้เท่าใดก็33คือกันว่าซั่น
ค่ะ
อันหมู่ซั่นหมู่เจ้าก็เป็นเสี่ยวกันซะติว่าซั่น ว่าก็เป็นเสี่ยวทุกภพทุกชาตินี่แหละว่าซั่น
อืม
เป็นจังซั่นติว่าซั่นดอก ผู้เฒ่าเราก็นั่งขาวๆจุนปุนเราก็หัวขวนอาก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 อยู่
เออ
เอาหัวขวนให้หยังอีพอว่าซั่น โอ้ย หัวขวนหมู่เจ้าคุยกันซื่อดอกว่าซั่น เอามีเท่านี้ละ
ส่ำนี้
มีเท่านี้บ่ปู่
ส่ำนี้ 33ตัวเดียวบ่ค่ะ
33ตัวเดียวเท่านั้นบ่จ้ะ
มันคือออกลาวไปแล้วล่ะปู่ปู่บ่แปลเป็นตัวอื่นแน่บ่จ้ะ
เอามันก็สิออกไข่ได้คือกันตัวมันบ่ข้ามมีหัวหยังนะ
32มาแต่ไสบัดนี้ค่ะ32
ให้แม่เป็นผู้ นั่นซื่อๆ
กลับให้เรา
ให้เราฟันศอกฟันเข่าขึ้นเวที
อืม
ตีแต่หมัดซื่อๆมันแพ้เขาแล้ว
อืมเราเลยว่า
ต้องฟันศอกโยนเข้าพร้อมพู้นแล้วขึ้นเวทีมวย
อืม
ก็คือในฝันมีคนอยู่สองคนบ่ค่ะเพิ่นถามกันว่าอายุเท่าใด อายุส่ำกันว่าซั่น
ที่จำกัน
แล้วบัดนี้สามโตได้บาดนี้ปู่
เอานี่แล้วเอา 964นี่ล้วนแล้ว
โตใดจ้า บ่
3332คือบ่22นำแน่ซั่น
เนี่ย
964ก็ซุมล่างก็มีแล้วก็เฮ็ดไปตัว
กันเนาะกัน 22เนาะ
อ๋อ
964นี่สามตัวแม่นบ่ครับปู่
ครับ
แต่ว่าตัวนั่นของปู่นี่ก็คือ 32เอ้ย 33
ก็ตัด 96
เออ
แล้วก็ให้กัน32มานำ
เออ
ส่วนสามตัว964
เอาตัด
เออ
96 94 64
ฟันให้ปู่เนี่ยปู่เราบอก
ตัดสองตัวดีกว่า
ฮู้จัก เออขึ้นเวทีแล้วก็ฮู้จักกัน
ฟันศอกฟันเข่า
เออนั่นระวังสิ
กันสิบ่ตัดกันติ
เออ
ก็คือปู่เป็นคนฝันแม่นปู่นี่ฝันแม่นเนาะจ้ะ ก็คือขอเพิ่นก่อนให้เพิ่นมาบอกในฝันจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ
ขอเพิ่นก่อนล่ะ
ปู่ คำแก้ว
เพิ่น บ่เอิ้นบ่ขานบ่วานบ่ซอยเด้
ค่ะ
เพิ่นต้องเอิ้นต้องขานต้องวานต้องซอยเด้มันจั่งได้
ปู่เลาเว้าดีเด้ จนเจ้ามือจ้างหยุดเนาะ
อ่ะเป็นแนวทางปู่คำแก้วแม่นบ่ค่ะ นี่เด้อ FC ปู่มาโผดมาพายฮอดหม่องนะคะ
อืม
น้ำตาลเลยเนาะ น้ำตาล น้ำตาลใส่เป็นไงเอ่ย